สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ VickyM Channel นะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปดูกิจกรรมวันหยุดของเรานะคะ วันนี้วันเสาร์เดี๋ยวไปดูว่าเราทำอะไรกันบ้างไปชมเลยค่ะ ทุกคนก็พากันมาว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ เล่น จิมกันนิดนึงนะคะ 20 นาทีว่ายน้ำครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ แล้วเราก็จะ ไปทำอะไรต่อรอชมเลยค่ะ วิกกี้ไม่ได้ถ่าย สระว่ายน้ำแล้วก็จิมมาให้ดูคนเยอะมากวันนี้ เพราะว่าอากาศดีนะคะ คนก็มาพาลูกมาออกกำลังกายมาว่ายน้ำคนเยอะจริง ๆ ทุกคนเอาละค่ะ ยังไงก็รอชมว่าเราจะทำอะไรต่อนะคะ
It's okay. It's very pretty. We are there today, yeah. ไม่ถ่ายเธอถ่ายเธอ
Feel so good. ผมดิฉัน สามีบอกว่าสวยผมหอม จ้า
แกสระผมกับแม่ทำไม ใช้ได้แค่คนย้อม
มันเป็นแชมพูสำหรับคนย้อมสีผม มันจะทำให้สีผมอยู่นาน ติดทน
So you don't get end up
Go get the mail. ทุกคนกลับมาถึงบ้านนะ เดี๋ยวจะมาร์กหน้า เพราะว่าเดี๋ยวจะไปดินเนอร์กับคุณสามีสองคนนะคะ มาร์กหน้า น่าจะได้ใสผ่องนะคะ แต่งหน้าแล้วสวยจ้ะ อุ้ยฉันเป็นสิว ดูแลหน้ากันนิดนึงนะคะ กี้มาร์กหน้านะคะ เดือนละครั้งทุกคน มาร์กทิ้งเอาไว้ให้แห้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาลอกออก มาร์กช่วยกระชับรูขุมขนนะคะตัวนี้ เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะจ๊ะ ดูแลผิวหน้ากันยาวๆจ้ะ เอาละค่ะทุกคนทิ้งเอาไว้ให้มันแห้งหลังจากนั้นเรามาลอกออกเนาะ ทุกคนครบเวลาแล้ว <laughs> พูดไม่ได้ ไปลอกกันดีกว่า Jesus Christ เจ็บ โอ้ยทุกคนเจ็บ โอ้ Jesus Christ ว้าว หน้าใสขึ้นมาเลยทุกคนแบบโอ้โหตึงมากจ้า เขาบอก อ๋อยังเหลืออยู่ ได้จริงแต่เจ็บ เหมือนตรงไหนที่มีขนอะเจ็บ ว้าว ทุกคนหน้าใสมากจ้ะ อันนี้คือหน้าไม่ได้ทาอะไรเลยนะ มีกระนิดหน่อย เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวไปแต่งหน้าแต่งตัวไปดินเนอร์กับสามีก่อน
Good, how are you? I guess the egg is what makes it tartar.
Oh, there you go.
<laughs> Maybe.
Good point.
That's what I was thinking.
I think the toast a little bit burn.
Yeah, it's supposed to be like that.
Right?
It is, yes, that's 100%.
อุ้ย Oh, I'm good.
Oh, that's where the
<laughs> Sorry.
Ooh, wow.
Yeah.
Who that the handsome.